เอาละครับก็สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกๆคนด้วยนะครับพบกับผม SeaSonTH Studio กันอีกเช่นเคยสำหรับทุกวันอาทิตย์เราก็จะมีเกมมือถือที่ออกใหม่มาแนะนำกันเป็นประจำนะครับซึ่งวันนี้ผมก็ได้รวบรวมเกมมือถือน่าเล่นประจำสัปดาห์นี้นะมาแนะนำกันแบบจัดเต็มถึง10เกมด้วยกันครับใครที่กำลังอยากอัปเดตเกมมือถือใหม่ๆหรือกำลังมองหาเกมใหม่เล่นกันอยู่เนี่ยมาดูกันเลยครับว่าจะมีเกมอะไรที่เปิดใหม่ประจำสัปดาห์นี้กันบ้างแล้วก่อนจะไปรับชมคลิปครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ มาเปิดกันที่เกมแรกกันก่อนเลยนะครับกับเกม Racing Master ในที่สุดก็ลง store มือถือบ้านเรากันแล้วครับพร้อมมีภาษาไทยกันมาเป็นที่เรียบร้อยนี่คือเกมมือถือแข่งรถ Next Gen ที่กราฟิกงานดีอลังการงานสร้างมากๆเราจะได้เข้าไปแข่งรถซิ่งกันแบบเรียลไทม์ผ่านโหมดการเล่นมากมายทั้ง solo rank team match มีให้สร้างห้องเล่นกับเพื่อนมีโหมดเนื้อเรื่องรวมไปถึงโหมดอิสระที่สามารถขับรถท่องเที่ยวไปตามสถานที่ต่างๆได้ครับหาจุดถ่ายรูปสวยๆนะและยังสามารถพบเจอผู้เล่นคนอื่นกันได้ตลอดเวลามาพร้อมกับรถยนต์แบรนด์หรูแบรนด์ดังมากมายให้เลือกเล่นกันเพียบอัปเกรดจูนเครื่องแล้วก็ปรับแต่งได้ตามความชอบอีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจครับคือตัวละครนี่แหละที่จะเต็มแฟชั่นมี costume สวยๆให้เราได้เลือกเล่นกันเยอะ detail การเล่นใส่กันมาแบบแน่นเกมพร้อมบรรยากาศต่างๆที่สวยคมสมจริงครับเสียงเครื่องยนต์บวกกับเสียงท่อบอกได้เลยว่าเร้าใจขั้นสุดสายซิ่งหรือใครที่ชื่นชอบเกมแข่งรถครับถือว่าเกมนี้พลาดไม่ได้กันเลยครับ มาต่อกันที่เกม Madoka Magica Magia Exedra เกมที่จะให้เราจัดทีมสาวน้อยเวทมนต์ออกต่อสู้กันแบบแนว turn-based เกมนี้อ้างอิงจากอนิเมะ3เรื่องกันเลยให้เราออกผจญภัยไปกับเนื้อเรื่องใหม่ที่จะเต็มความเข้มข้นน่าติดตามให้แฟนเกมอนิเมะกันอย่างแน่นอนส่วนการเล่นก็อย่างที่บอกครับจะเป็นการจัดทีมตัวละครออกต่อสู้ผ่านโหมดต่างๆจุดเด่นคือความน่ารักนี่แหละที่ยกต้นฉบับแบบอนิเมะกันมาเลยพ่วงมาด้วย detail การเล่นที่ผสมผสานการใช้งานกลยุทธ์กันมาแบบแน่นๆทั้งการลงทีมการเลือกใช้งาน skill แต่ขณะเดียวกันสาย chill นี่ก็สามารถเลือกเล่นแบบ auto กันได้กราฟิกเอฟเฟกต์ลูกเล่นต่างๆนั้นถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีได้กลิ่นอายความเป็นอนิเมะญี่ปุ่นขนาดแท้ตัวเกมครับรองรับการเล่นในทั้ง PC และก็มือถือใครชอบความน่ารักทรงนี้ถือว่าต้องเข้าไปลองกันดูนะครับ มากันที่เกม Mabinogi Mobile นี่คือเกมมือถือจาก IP Mabinogi เกม PC ออนไลน์ชื่อดังจาก Nexon ที่จะมาแบบ MMO คลาสสิกกันเลย ซึ่งภายในเวอร์ชันมือถือนี้ครับ จะเป็นการบอกเล่าเรื่องราวบทใหม่ มาพร้อมกับงานภาพกราฟิกที่ถูกปรับโฉมกันมาแล้วเรียบร้อย ลายเส้นสวยดูแปลกตา สไตล์เดียวกับเกมดังอย่าง AFK Journey ภายในเกมครับจัดเต็มคลาสตัวละครแล้วก็การปรับแต่งเสื้อผ้าหน้าผมกันได้อย่างอิสระ ส่วนระบบการเล่นก็ไม่ยุ่งยากทั้งการอัปเกรดเลเวลและก็การออกต่อสู้ มี life skill มากมายครับ ตกปลาทำอาหารใส่กันมาแบบครบถ้วน ตัวเกมเน้น community คุณจะได้พบปะกับผู้เล่นอื่น ผ่านกิจกรรมทางสังคมต่างๆ เรียกได้ว่าคงความคลาสสิกและบรรยากาศของเวอร์ชั่นต้นฉบับเอาไว้ได้เป็นอย่างดี ดูแล้วถือว่าน่าเล่นมากๆครับ ติดอย่างเดียวตอนนี้เปิดที่ store เกาหลี ค่อนข้างเข้าถึงได้ยากนิดนึง ในตอนนี้เอาบรรยากาศมาให้ดูกันก่อนนะครับ มาต่อกันที่เกม Ragnarok V Returns อีกหนึ่งซีรีส์เกมอมตะครับจาก IP ดังอย่าง Ragnarok นั่นเองครับที่ก็มากันอีกหนึ่งเวอร์ชันแล้วล่ะ โดยในรอบนี้มาในภาคของ V Return ครับที่จะเป็นสไตล์แบบ 3D MMO ใส่ความเป็น Ragnarok เอาไว้ได้อย่างครบถ้วนเลย เวอร์ชันนี้ภาพถือว่าดูดีน่าเล่นใช้ได้ครับ มาสไตล์แบบน่ารักน่ารัก ส่วนระบบการเล่นก็ยังคงเสน่ห์ของ Ragnarok เอาไว้ได้อย่างดีครับเหมือนเดิมเลย ทั้งอาชีพ monster บอสสัตว์เลี้ยงครับ costume แฟชั่นอะไรพวกนี้ครับก็จัดเต็มมาให้แฟนกันทั้งหมด แต่ทั้งนี้ก็จะมีกิมมิคลูกเล่นใหม่ๆครับที่ตัวเกมเขาใส่เพิ่มเติมเข้ามาเฉพาะในเวอร์ชันนี้กันอีกด้วยนะ ตัวเกมรองรับการเล่น cross-play กันได้ครับทั้ง PC หรือใครจะเล่นบนมือถือก็ได้เหมือนกัน ภายในเกมนี้รองรับภาษาไทยให้แล้ว ถ้าใครเป็นแฟนๆของ Ragnarok ครับอยากจะลองกันอีกหนึ่งเวอร์ชันก็ไปจัดกันดูแล้วกันครับ มาต่อกันที่เกม Steel Paws สำหรับสมาชิก Netflix ครับที่อยากได้เกมผจญภัยไปกับคู่หูในสไตล์ action adventure แล้วก็แนะนำมาลองดูเกมนี้กันเลยกับ Steel Paws ครับที่ในตอนนี้เปิดให้เล่นบนมือถือของ Store ไทยกันแล้ว โลกของเกมมาแบบ Open World เราจะมีหุ่นยนต์คู่ใจที่สามารถช่วยเหลือในการต่อสู้ได้ บวกกับศัตรูในรูปแบบของ Hack and Slash มันๆครับพ่วงมาด้วยการผจญภัยไขปริศนาตะลุยไปตามหอคอยต่างๆ ส่วนการต่อสู้มาสไตล์ของ 3D Anime สุดคลาสสิกแบบนี้กันเลย แม้ว่าจะไม่ได้เวอร์วังอลังการ Next Gen แต่ระบบการเล่นต่างๆ ก็ถือว่าน่าสนใจกันอยู่ไม่น้อยละครับ จัดกันต่อที่เกม Gungoon อีกหนึ่งเกมมือถือสเปคเบาที่จะให้เราได้เข้าไปตะลุยเคลียร์ด่านกำจัด monster ผ่านการเล่นแบบสไตล์ roguelite shooter เน้นปั้นตัวละครออก skill ใช้งานอาวุธพิเศษ มีให้เลือกอัพกันได้แบบไม่ซ้ำ จัดเต็มอุปกรณ์ของสวมใส่ครับที่จะให้ตัวละครของเราเทพกันได้แบบไร้ขีดจำกัด ส่วนงานกราฟิกออกแบบมาในสไตล์ 3D เป็นงานการ์ตูนครับ ตัวละครน่ารักเลยลายเส้นสวยคมครับ สีสันนั้นจัดเต็ม เอาไปเล่นเพลินแก้เบื่อยามว่างได้ดีเชียวแหละ ตัวเกมนั้นก็ใส่ภาษาไทยกันมาให้พร้อมแล้วนะ ถูกใจใครตามไปลองกันดูได้เลยนะครับ เกมถัดมา Elpisoul เกมมือถือแนวจัดทีมต่อสู้พาตัวละครสาวน้อยจิบีครับ ตัวเล็กไซส์มินิออกตะลุยไปตามด่านต่างๆ จุดเด่นของเกมคืองาน artwork เลยที่ทำออกมาได้อย่างสวย ดีไซน์ตัวละครลายเส้นต่างๆ ถือว่าดูดีเกินคาด ส่วนการเล่นจะเป็นการวางแผนกลยุทธ์ผสมผสานกับการวางตำแหน่ง และการเข้าทำ combo detail การเล่นคือละเอียดยิบ ถ้าชื่นชอบการบริหารสมองก็น่าถูกใจกันอยู่ไม่น้อยล่ะนอกจากนี้ยังมาพร้อมกับโหมดการเล่นสนุกๆกันอีกเพียบ ต้องบอกเลยว่าเกมจีนเดี๋ยวนี้เขาทำออกมาได้ดีน่าสนใจหลายเกมนะ ซึ่งตอนนี้ครับเขาจะเปิดที่ store ญี่ปุ่นกันก่อน เล่นได้ง่ายขึ้น ใครไม่เคยลองต้องแวะไปจัดกันดูนะครับ ถัดมาเป็นเกม Garena Delta Force คอเกมมือถือ FPS Shooter ครับ ใครได้ไปลองกันบ้างหรือยังนะสำหรับ Garena Delta Force ครับ ที่ในตอนนี้เปิดสมรภูมิรบบนมือถือ ให้เราเนี่ยได้เข้าไป test กันได้แล้วนะ ตั้งแต่วันที่ 27 มีนาถึง 3 เมษายนนี้ครับ นี่คือเกมที่มีใครหลายคนรอกันเยอะมากๆนะ กับซีรีส์เกม FPS ในตำนานครับ ที่จะให้เราได้เข้าไปถล่มกันแบบยับๆจัดเต็มทั้งงานภาพกราฟิกที่สวยคมสมจริงพร้อมระบบ gameplay ที่ลื่นไหลรวมไปถึงงานอาวุธเนี่ยที่ใส่กันมาแบบแน่นๆ โดยตอนนี้ครับเปิด CBT ในครั้งนี้เนี่ยเขาจะมีการปรับแต่ง gameplay ให้เหมาะกับการเล่นบนมือถือกันแบบขั้นสุดครับ แน่นอนว่าผู้ที่เข้า test และก็ลงทะเบียนล่วงหน้าเนี่ยจะมีของรางวัลสุด Exclusive กันให้ด้วย เอาข่าวมาฝากกันครับ ถามถึงกันเข้ามาเยอะ ใครสนใจติดตามได้ที่เว็บไซต์ทางการของ Garena Delta Force กันเลยครับ เกมต่อไป Regulus The Advent เกมมือถือจัดทีมตัวละครออกต่อสู้ในสไตล์อนิเมะที่พัฒนาโดยจัมโบ้จัมทีมงานชาวไทยครับ ที่ร่วมมือกับทีวีโตเกียวนะ ยักษ์ใหญ่ในวงการอนิเมะจากญี่ปุ่นสำหรับตัวเกมในเวอร์ชันนี้ครับ ยังไม่ใช่เวอร์ชันตัวเต็ม แต่ว่า gameplay นั้นถือว่าน่าสนใจกันอยู่ไม่น้อยละจุดเด่นของเขาอยู่ที่งาน artwork ตัวละครถูกออกแบบมาได้เป็นอย่างดีครับ พร้อมฉากต่อสู้ที่ดีไซน์มาแบบตัวละครตัวเล็กไซส์มินิให้เราจัด combo ออกตะลุยไปตามพื้นที่ต่างๆ เพื่อแก้ไขปริศนาที่ซ่อนอยู่ เอฟเฟกต์ skill ขณะต่อสู้นั้นถือว่าดูดีใช้ได้เลย อีกไม่นานเกินรอน่าจะเข้าไทยกันแล้วแหละ เอาบรรยากาศมาฝากกันดูนะ ใครสนใจตามไปลองกันดูแล้วกันครับ พามาดูกันต่อกับเกม Mu Dark Epoch เกมมือถือ MMORPG ที่แสนจะคุ้นเคยอย่างเกม Mu นั่นเอง ที่ในครั้งนี้จะใช้ชื่อใหม่เวอร์ชั่นปรับปรุงอย่าง Mu Dark Epoch ครับ กราฟิกยังคงสไตล์เดิมครับ ที่ยังคงความเอกลักษณ์แบบดั้งเดิมจริงๆ มาพร้อมกับ 4 คลาสอาชีพให้เลือกเล่นแบบล็อกเพศ เน้นการฟาร์มมอนเก็บเวล PVP ล่าบอส ปรับมาให้เล่นกันบนมือถือโดยเฉพาะครับ ซึ่งหลักๆแล้วเนี่ยการเล่นไม่ยุ่งยากเลย เน้นฟาร์มหาของมาอัปเกรดตัวละครมี auto กันมาให้ครบ แล้วก็ยังรองรับภาษาไทย เป็นอีกหนึ่งเกมมือถือที่ไม่ได้กินสเปคมากครับ สเปคมือถือกลางๆเนี่ยก็เล่นได้แบบไหลลื่นแล้วล่ะ ใครที่อยากได้มิวสุดคลาสสิกอีกเวอร์ชั่นต้องลองกันดูละครับ ก็ครบกันไปเป็นที่เรียบร้อยครับ ทั้งหมด 10 เกมเปิดใหม่ประจำสัปดาห์นี้นะครับ ใครที่อยากให้แนะนำหรือชอบเล่นเกมมือถือแนวไหนเนี่ยก็คอมเมนต์เอาไว้ได้เลย และถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ